สวัสดีครับวันนี้ผมพามาฉีดยาข้าวครับผมนู่นฉีดยาข้าวอยู่นู่นเลย นี่ ฉีดยาข้าวกัน วันนี้ฉีดยาข้าวกันครับ ข้าวเขียวๆกันไปเลย ข้าวสวยๆงามๆของเรา เดี๋ยวผมจะพามาดูตัวยาด้วย นี่ดูต้นข้าวนี่ ประมาณเดือน น่าจะถึงเดือนแล้วครับผม ก็ฉีดอยู่ตรงนู้นครับเดี๋ยวผมพาหันกลับมาดูตัวยากันเลย นี่อีกฝั่งหนึ่ง มัน32ไร่ครับผมนี่ดูตัวยาก่อน นี่ตัวแรกที่ใช้ <coughs> นี่ตัวแรกครับผม ทานฟอร์มครับ ทานฟอร์มสูตรหนึ่ง ขวดก็จะประมาณนี้ครับขวดละ1,650ครับผม สนใจสามารถสอบถาม ได้ครับสามารถติดต่อได้ กล้องไม่โฟกัสครับเดี๋ยว แป๊บนึง กล้องไม่ค่อยโฟกัส อ้าวกล้องเบลอร์ครับ นี่ครับทานฟอร์ม เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดู ข้างขวดเดี๋ยวผมถ่ายรูปข้างขวดให้ดูนี่สูตร2ครับผม ใช้กับข้าวเหลืองนี่ อันนี้ใช้ได้ทุกอย่างเลย ไม่ต้องกลัว ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองครบครับ ธาตุเหล็กสังกะสีแมกนีเซียม แมงกานีสโบรอนทองแดงครบทุกอย่างครับอยู่ใน2ตัวนี้ครับ สามารถนำไปใช้ได้ กับทุก พืช ทุกพืชนะครับไม่ใช่ทุกเพศทุกวัย ใช้กับทุกพืช มะม่วงก็ได้สับปะรดก็ได้ทุเรียนก็ได้ครับผม นี่ครับข้าวก็จะประมาณนี้ อันนี้เพิ่งฉีดวันนี้เลยเนี่ยกำลังฉีดอยู่เนี่ย กำลังฉีดอยู่นะ ก็ประมาณ32ไร่ครับผมข้าว61ครับเพิ่งหว่าน นี่ เพิ่งหว่านไปเลย โอเคครับผมนี่ครับก็ลาไปกับ ผลิตภัณฑ์นะครับทานฟอร์มของเรา สูตร1และสูตร2สูตร1และสูตร2เดี๋ยวผม ทิ้งรูปข้างขวดไว้ให้ดูด้วย จะได้เอาไปอ่านกัน นี่ ได้หมดไม้ดอกไม้ประดับไม้ผล พืชผักนาข้าวได้หมด นี่ นำเลย โอเคครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ